สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาหาปิ้งย่างทานกันนะคะ วันนี้ก็มาแถวบางแสนนะคะ อันนี้ก็เป็นลายอาหารที่พร้อมทานของเขานะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆ มีทั้งยำ มีทั้งสลัด แล้วก็ไก่ทอดซอสทั้งเผ็ดและหวานนะคะ นี่คือเครื่องเคียงของเขานะคะ แล้วก็เนื้อหมูนะคะ เนื้อไก่ที่หมักซอสหรือไม่หมักก็มีโซนลายของผักสดก็มีนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผัดซอสกิมจิหมึกนะคะ มีเมนูทั้งผัด หมู ซี่โครงซอสเกาหลี หลากหลายเมนูมาก ผัดวุ้นเส้นเกาหลีก็มีนะคะ และนี่ก็เป็นเมนูที่ สามารถมาทานกันได้เลย ต๊อกบกกีผัดซอสก็มี มีทุกสิ่งอย่าง ใครที่ไม่อยากย่างเองก็มากินอาหารที่พร้อมทำแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่สายปิ้งย่างนะคะ ก็จะได้เนื้อชิ้นโตๆแบบนี้กันเลยนะคะ และน้ำจิ้มมีให้เลือกเยอะมาก ทั้งสุกี้ น้ำจิ้มเกาหลีนะคะ มีน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะแยะไปหมด เครื่องเคียงจัดเต็มมากๆเลยนะคะ มีคิมบับด้วย มีกิมจิ อะไรนะ หัวไชเท้าดองชอบมากๆเลยนะคะ นี่ก็มาลงย่างทยอยย่างกันไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งไม่จำกัดเวลานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ตกอยู่หัวละ 199 บาทนะคะ กินได้หมดนี่เลยนะคะ ส่วนน้ำถ้าทานน้ำแบบ refill นะคะ ก็บวกอีก 39 บาท มากันหลายคนก็ได้ทั้งเตาย่างและหม้อต้มนะคะ แต่ส่วนใหญ่รู้สึกจะเป็นสายปิ้งย่างมากกว่านะคะ ไม่มีใครสนใจหม้อต้มเลย นี่กินกับผักสดนะคะ ย่างมาร้อนๆ พร้อมกับน้ำจิ้มของเขานะ คือเด็ดมากๆเลยเพื่อนๆ มีเนื้อชิ้นหนาๆโตๆเลย นี่ใครชอบฟิลนี้นะคะ ลองมาทานกันดูนะคะ ชื่อร้านก็คืออันยองบุฟเฟ่บางแสนนะคะเพื่อนๆ อยู่เส้นจริญนะคะ ถ้าหากว่าใครมาบางแสนมาแถวจริญลองมาทานดูเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ อยากให้ลองมาทานกันดูนะคะ ก็เนื้อชิ้นโตๆจุใจกันไปเลยนะคะ คนที่อยากได้ลิ้มรสรสชาติ พวกเครื่องเคียงอะไรต่างๆ ที่ รสชาติเกาหลีเกาหลีถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่อยากแนะนำอยากบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย